สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ OVERtopup รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย 100% มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ OVERtopup หรือแอดไลน์ OVERtopup เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ มีรายละเอียดของฤดูกาลนะครับผม สรุปฤดูกาลนะ ก็คือสรุปวันนี้นะครับ ส่วนฤดูกาลใหม่นะครับจะเริ่มในวันที่ 8 เดือน 9 นะครับผม เราก็ต้องรออีก 2 วันนะ ก็เซิร์ฟที่จะรวมนะครับก็จะมี 30 35 37 39 45 48 นะครับผม เนี่ย ก็จะมีอยู่ 6 เซิร์ฟนี้ที่รวมอยู่ด้วยกันนะครับผม ตัวอย่างรางวัลก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้นะ เราก็ต้องรออีกนิดนึง เดี๋ยวสักครู่นะเมื่อกี้มีรางวัลใช่ไหม เนี่ย ผม น่าจะได้ผู้ยืนหยัดนะครับ ตอนนี้ก็ส่งเรื่องขอเข้า กิลด์คนอื่นไปละ อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวเขารอตอบรับอีกทีนึงนะครับ บทนำฤดูกาลใหม่นะครับซีซั่น2เราก็สามารถอ่านได้นะครับ มันก็จะมีเบฮิมอสตัวใหม่ด้วยหรือเปล่า แล้วก็น่าจะมีแผนที่ใหม่นะครับ นี่เลยเยอะแยะไปหมดเลยอาณาจักรใหม่สนามพิสูจน์ตัวตนเนื้อเรื่องใหม่เบฮิมอสตัวใหม่กำลังชำระล้างหมู่บ้านทางผ่านที่รับการคุ้มครองบางส่วนทรัพยากรเฟื่องฟู ระดับดาวสูงสุดเพิ่มขึ้นนะครับ EXP ของ PVP นะครับ ในช่วงหลังของฤดูกาลฮีโร่จะสามารถรับ EXP ได้จากการต่อสู้ ฮีโร่คนอื่นใน PVP นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น แผนที่ที่มาเขาเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะกว้างขึ้นนะเพราะว่า ถ้าแบบเดิม อยู่แบบเดิมอ่ะมันก็น่าจะแบบแออัดกันไปนะครับน่าจะเพิ่มมาแบบพวกนี้มั้ง หรืออาจจะเพิ่มตรงกลางประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันที่8เราก็มารอดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ผมก็ สร้างทหารรอเลยพร้อมบวกแน่นอนเริ่มซีซั่นใหม่ผมตีเลยใครก็ได้ รอเล่นรอเล่น <laughs> เดี๋ยวไปตีเขาดูเขาตีตายอ่ะ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่ด้วยนะอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรม ฤดูใบไม้ร่วงนะครับก็ใกล้จะเข้าฮาโลวีนแล้วมั้งเนาะ กิจกรรมพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นฟักทอง ฟักทอง ยินดีต้อนรับท่านหลอดคนใหม่ เลดี้อาณาจักรขอบคุณท่านรับเลย เดี๋ยวมาทำความสะอาดคอกของเราก่อนนะครับ รู้สึกว่า มันจะรกไปแล้วนะ เดี๋ยวเก็บหัวใจ เก็บไม้เศษไม้อะไรพวกนี้ แล้วเราก็มาสุ่ม คือหัวใจพวกเนี้ย ได้จากการที่เรา ลูบหัวหรือกดหัวใจให้สัตว์เลี้ยงนะครับ เขาก็จะให้หัวใจมา อุ้ย มีสีม่วงด้วย เลเวล2 แล้วผมต้องทำไง มันเหมือนกันใช่ไหม เราปล่อยได้ไหม มันปล่อยยังไงนะ เหมือนไอ้ตัวสีม่วงผมมันไม่ยอมออกมา <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะ จัดทับ ลบออกก่อน แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ อันนี้เลเวล2อ่ะ เก็บไปละ อ๋อ กดตรงนี้ อ๋อ กดได้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราลองมา สุ่มกัน สุ่ม skill กันดูว่าเราจะได้ดีๆไหม เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ สร้างใหม่ไป โอ้โห มหากาฬ มาถึงก็ได้ม่วงเลยฮะ ต่อไปเอาตัวไหนดี เอากิ้งกือดีกว่า อ่ะ โอ้โห ขั้นสูง เหมือนเดิม อยู่แค่นี้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> มีใครสุ่มได้แบบ skill ดีๆบ้างไหม เอามาขิงกันหน่อยฮะ ผมรู้สึกเหมือนดวงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ อ่ะ เราก็ทำภารกิจไป เรื่อยเปื่อย เรื่อยๆ ตอนนี้มีใครแบบที่ ย้ายกิลบ้างไหม ไปอยู่กิลอื่นแล้วไง พอแบบจะ re season อะไรประมาณเนี้ย แบบไม่ได้แบบอยู่กิลเดิมแบบไปหาอยู่กิลอีกกิลนึงอะไรประมาณนี้ฮะ มีใครบ้างไหม เดี๋ยวให้น้ำหวานนั้น ร่างกายต้องการน้ำตาลนะ มันมีกดแบบทีเดียวไหม กดทีละอันมันช้าเกินไปนะฮะ คุยกันทำภารกิจ แล้วก็รับภารกิจนิดนึง แล้วก็เสร็จแล้ว ไม่มีใครตายทหารเรา ไม่เป็นไร โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูวันเข้าซีซั่นใหม่นะ ฤดูกาลใหม่นะ วันอีกประมาณ1วัน17นาทีนะครับ ก็จะเข้าซีซั่นใหม่นะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ